สวัสดีครับ วันนี้เราจะมานำเสนอของฝากนักก๊อปนะครับ ก็เห็นมีคลิปที่ทำเรื่องของการ Copy remote Copy remote รถยนต์ Copy remote ประตูรั้วบ้าน ก็วันนี้จะมาพิสูจน์กันว่ามันทำได้จริงหรือเปล่า ก่อนอื่นจะมาแนะนำประเภทของอุปกรณ์รีโมทกันก่อน รีโมทที่เห็นอยู่ปัจจุบันเนี่ยก็จะมีอยู่สองประเภทใหญ่ๆ ก็คือรีโมทที่เป็นอินฟราเรดกับรีโมทที่ใช้คลื่นวิทยุ อินฟราเรดก็จะเป็นพวกแอร์ พวกโทรทัศน์ พวกนี้จะเป็นอินฟราเรด ส่วนคลื่นวิทยุก็ใช้ลักษณะของการควบคุมการเปิดปิดมากกว่า คราวนี้ในกลุ่มของรีโมทคลื่นวิทยุที่เราจะมาพูดถึงวันนี้ มันก็จะมีอยู่สองแบบ คือหนึ่งเป็นรีโมทที่ใช้สำหรับการจับคู่การจูนกับตัวบอร์ดโดยตรง กับรีโมทอีกประเภทหนึ่ง เป็นรีโมทที่ใช้โคลนต้นฉบับ ก็คือเรามีรีโมทอยู่แล้ว แล้วเราก็จะโคลนต้นฉบับออกมาเป็นรีโมทที่เหมือนเหมือนกัน วันนี้เราจะมาคุยเฉพาะเรื่องของรีโมทก๊อปปี้เท่านั้น อย่างที่เห็นเนี่ยตัวเนี้ยเป็นต้นฉบับ เป็นรีโมทที่ใช้ควบคุมประตูรั้วประตูรั้วบ้าน ส่วนตัวเนี้ยเป็นรีโมทของรถยนต์ Mitsubishi Pajero อ่ะนะ ส่วนที่เห็นตัวเนี้ยจะเป็นรีโมทที่ใช้สำหรับ Copy โคลนต้นฉบับ ทีนี้ตัวรีโมทต้นฉบับเนี่ยมันมีกี่ประเภท ก่อนเราจะทำการ Copy remote เนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนว่าในตัวรีโมทเนี่ยมีอยู่สองเรื่องที่เขาต้องรู้จักกัน หนึ่งก็คือจะต้องเป็นคลื่นเดียวกัน สอง จะมีการเข้ารหัสมาเป็นแบบเดียวกัน บางอันเนี่ยแกะฝาเอาไปเนี่ยยังพอจะเห็นได้ว่าเขาเขียนเอาไว้ที่บอร์ดด้านในอ่ะด้านในเนี่ยว่ามันเป็นคลื่นอะไร แต่บางตัวมันก็ไม่มี มันก็ตอบไม่ได้หรอกนะ มันต้องใช้เครื่องวัดว่าว่าตัวเนี้ยส่งคลื่นประเภทไหนออกมา นี่คือเรื่องของคลื่นนะ เข้าใจง่ายๆ คือคลื่นต้องเป็นคลื่นประเภทเดียวกัน คลื่น สี่ร้อยสามสิบสาม ก็ต้อง สี่ร้อยสามสิบสาม ตอนเนี้ยทุกตัวตรงเนี้ยเป็น สี่ร้อยสามสิบสาม ก็เป็นรีโมท Copy สี่ร้อยสามสิบสาม เหมือนกัน แต่รีโมทไม่ใช่ว่า สี่ร้อยสามสิบสาม แล้วจะ Copy ได้เหมือน มันจะมีการเข้ารหัสอีกเรื่องหนึ่ง เหมือนกับว่า สี่ร้อยสามสิบสาม เนี่ย ก็คือเหมือนการพูดภาษาเดียวกัน ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ ภาษาจีน แต่เคยไหมว่า ว่าคุยกันแล้วอะภาษาเดียวกันแต่ไม่รู้เรื่อง มันก็เหมือนการเข้ารหัสนี่แหละ ก็คือว่า ถ้ามันเข้ารหัสมาไม่เหมือนกัน เช่น ถ้าหมอคุยกับหมอ เขาก็พูดภาษาของหมอ จะให้เราไปรู้เรื่องเนี่ย บางทีมันก็งง เขาพูดภาษาไทยนะ แต่เราก็ไม่รู้เรื่องว่าเขาพูดอะไรกัน ก็คือเหมือนกัน ฉะนั้นมันจะต้องมีการเข้ารหัสที่รู้จักกัน การเข้ารหัสถอดรหัสที่มันรู้จักกัน แต่ในเห็นในคลิปเนี่ย มัน มันได้จริงเหรอ ไม่ ไม่เชื่อหรอกนะว่ามัน มันจะ copy ได้ทุกอย่างจริงๆอ่ะ คือรีโมทมันตัวละไม่ถึงร้อยบาท หรือใครร้อยกว่าบาทเนี่ย มันจะ copy รีโมทแพงๆได้จริงเหรอ มัน มันเป็นไปไม่ได้นะ มัน มันดูแล้วมันไม่น่าจะเป็นไปได้โรงงานที่ ที่เขาสามารถเข้ารหัส ใช้ชิปเซ็ตตัวดีๆ เพื่อความปลอดภัยหรืออะไรพวกนี้ มันไม่ควรจะได้ มันจะไม่ควรจะถูก copy ได้ด้วยรีโมทราคาแค่นี้ ถ้ามันทำได้จริงเนี่ยก็คือว่า เขาก็ไม่คำนึงถึงความปลอดภัยละ โดยเฉพาะของรถยนต์เนี่ย มัน มัน มันเป็นไปไม่ได้เลยนะ ถ้า ถ้ารถรุ่นไหนมันทำได้เนี่ย ก็แสดงว่ามันก็จะสามารถถูก copy ได้ง่ายเหมือนกัน คือมิจฉาชีพก็สามารถสร้างเครื่องที่มันใหญ่ขึ้นน่ะ สามารถที่จะลอกรหัสได้ง่ายขึ้น ถ้ารถรุ่นไหนมันทำได้จริงเนี่ย ก็ ก็ มันก็น่าจะหายง่ายเหมือนกันเนาะ เออ ฉะนั้นเรื่องรถเนี่ย ข้ามไปได้เลย ไม่น่าทำได้ รีโมทรถตัวมันเป็นพัน จะมา copy ได้ด้วยรีโมทไม่ถึงร้อยมันเป็นไปไม่ได้ แต่ถ้ารถรุ่นไหนมันใช้ได้นะ อันนี้ผมเองก็ไม่ได้ทดสอบกับรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะ แต่ให้คิดเอาไว้ว่ารถรุ่นนั้นก็คงหายง่ายอ่ะ เพราะมันถูก copy ง่าย กุญแจรีโมทถูก copy ได้ง่ายๆเนี่ย อันเนี้ยไม่ ไม่น่าเป็นไปได้ แต่ถ้ามันได้จริงๆ ยังไงก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันดูและจะลองไปทำดูว่ามันได้จริงหรือเปล่าในรถแต่ละรุ่นจะไปลองหาดูว่ารุ่นนั้นน่ะมันทำได้จริงเหรอ เพราะว่ารุ่นใหม่ๆที่เห็นเนี่ยมัน มันใช้ไม่ได้ มัน มัน copy พยายามจะลองแล้วมัน มันเป็นไปไม่ได้ แต่ด้วยหลักการของการผลิตแล้วมันก็ยิ่งไปกันใหญ่ มาตรฐานความปลอดภัยในรถอ่ะมันสูงมาก ทีนี้เดี๋ยวมาลองดูรีโมท copy กันว่ามัน มันเป็นยังไง ก็คือรีโมทที่ ที่ copy ได้เนี่ย มันจะกดแล้วไฟยังไม่ติด อันนี้คือรีโมทที่ถูกเคลียร์มาแล้ว แต่ถ้าเกิดรีโมทที่กดแล้วไฟขึ้น แสดงว่า หนึ่งคือเป็นรีโมทที่ใช้จูน ไม่ใช่เป็นรีโมทประเภท Copy กับอันที่สองคือว่าถ้าเรารีเซ็ตแล้วมันหายก็แสดงว่ามันเป็นรีโมทที่สำหรับ Copy รีโมทจูนเนี่ยมันไม่ต้องรีเซ็ตเพราะว่ามันมันมันไม่จำเป็นต้องต้องล้างหรือเอ่อเคลียร์ค่าใดๆมันแค่ส่งรหัสออกไป ฝั่งบอร์ดเขาก็รับ รับรู้รีโมทตัวนั้น อ่ามันไม่จำเป็นที่จะต้อง ต้องรีเซ็ต ฉะนั้นรีโมทสำหรับ Copy เนี่ยตอนเริ่มเนี่ยเราจะมาทำการเคลียร์ค่ามันก่อน การเคลียร์ค่าเนี่ยมันก็เป็นไปตามคู่มือของแต่ละรุ่นแต่ละตัวนะแต่ตอนเนี้ยที่มีอยู่เนี่ยมันเหมือนกันคือมันทำเหมือนกันมันต่างกันแค่ตัวกรอบเท่านั้น ตัวเนี้ย เวลาเริ่มเนี่ยการรีเซ็ต คู่มือของบอร์ดของรีโมทตัวเนี้ยบอกเอาไว้ว่า ให้กดพร้อมกัน เอ บี มันจะเกิดไฟกระพริบแล้วกด B สามครั้ง หนึ่ง สอง สาม นี่ มันก็จะเกิดอย่างนี้ กระพริบถี่ๆอย่างนี้ก็คือการรีเซ็ต ก็คือเรียบร้อย ฉะนั้นตัวเนี้ย ถูกเคลียร์ค่าแล้ว เดี๋ยวเราจะลองมา โคลนตัวต้นฉบับ นี่ตัวนี้เป็นต้นฉบับรีโมทควบคุมประตูรั้ว ประตูนี้คือ บี เอส เอ็ม หนึ่งพัน ไม่ได้แปลว่า ประตูตัวอื่นจะได้นะ ตัวนี้ลองแล้วว่ามันได้ ตัวอื่นก็ต้องลองเองว่าว่ามันได้หรือไม่ได้ ใครที่ เอารีโมท จากร้านไปแล้วเนี่ย แล้วปรากฏว่ามัน โคลนได้ นอกเหนือจากรุ่น บี เอส เอ็ม แจ้งมาเดี๋ยวเรามีตัว คูปองส่วนลดให้เพราะว่าถือว่าเป็นข้อมูลเพิ่มให้ลูกค้าท่านอื่นๆทราบว่า รุ่นนี้ก็ใช้ได้รุ่นนู้นก็ใช้ได้ตอนนี้ เรามีประตูอยู่รุ่นเดียวก็จะทำให้ดูว่ามันมันใช้ได้การโคลนก็คือ อย่างเช่นปุ่มนี้เราอยากจะให้ไปเป็นปุ่มตัว D ตัวนี้เป็นปุ่มปิด เราตั้งไว้ที่ปุ่มปิด การโคลนก็ง่ายๆก็คือการแค่แค่กดปุ่มค้างเอาไว้ ใกล้ๆกัน เนี่ยกดปุ่ม มันก็แวบขึ้นมา อ่า แล้วก็ปุ๊บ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  อ่า แสดงว่า โคลนได้แล้ว ก็คือจะแวบขึ้นมา แล้วก็ดับไป แล้วกระพริบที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  แสดงว่าโคลนเรียบร้อย อ่า พอกด D-Dock จะติดละ ปุ่มอื่นยังไม่ได้โคลนก็จะไม่ติด อ่า จะติดเฉพาะปุ่มนี้ อ่า ตัวอื่นก็เหมือนกัน ก็โคลนก็ทำลักษณะเดียวกัน เพราะว่ามันมันเป็นชิปเซตตัวเดียวกัน แต่ตัวนี้มันแตกต่าง เขาบอกว่ามันตัวนี้แพงด้วยนะ สามร้อย สี่ร้อย บาท แต่โคลนประตูไม่ได้ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า ว่า ว่าทำไม ก็คือเขาบอกว่ามันโคลนได้ทุกรุ่นเลย แต่เท่าที่ลองตัวเนี้ยมันโคลนกันมันทำไม่ได้ ตัวเนี้ยไม่มีไม่มีขาย แค่ซื้อมาทดลองว่ามันใช้ได้ไหม ปรากฏว่ามันมันใช้ไม่ได้ มันสวยด้วย แต่ว่ามันใช้ไม่ได้ เท่าที่เห็นเนี่ยคือเหมือนกัน สามตัว นี่ต้นฉบับ Copy ประตูรั้ว บี เอส เอ็ม หนึ่งพัน ได้ สองพัน ก็น่าจะได้มั้ง ก็รอข้อมูลจากลูกค้าทักมา แล้วเดี๋ยวเราจะให้คูปองส่วนลดสินค้าของที่ร้าน เพราะว่าถือว่าเป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับร้านค้ามาก ในการที่จะบอกพิสูจน์ว่าแต่ละรุ่นเนี่ย รุ่นไหนประตูรั้วใช้ได้หรือไม่ได้นะครับ ก็ประมาณนี้เราลองกับประตูรั้วแล้ว บี เอส เอ็ม หนึ่งพัน ใช้ได้ รถยนต์ ถ้ามันได้ก็เหลือเชื่อ แต่ถ้าได้รับรองว่ามันได้ ลองแล้ว ไม่ไม่ตัดต่อทำคอนเทนต์นะ ก็ก็แจ้งมา จะได้บอกท่านอื่นๆว่าเออรุ่นนี้มันใช้ได้ แต่แต่รุ่นของท่านเนี่ยก็อันตรายแล้วล่ะ เพราะว่ารีโมทอันละไม่ถึงร้อย ก๊อปปี้รีโมทรถยนต์ท่านได้นะครับ ขอบคุณครับ